ครับผมอาจารย์เสือตาบคนดงครับวันนี้ก็มาทำอาหาร จากต่างดาวมาส่งมาจากดาวนาแม็ก ลาบเป็ดนะดาวนาแม็ก <laughs> แต่ก่อนทำต้อง ขอดื่มน้ำจากดาวอังคารก่อน
เออแต่ขมคอเลย
ครับ ก็มาเยี่ยมยามน้องครับ วันนี้ทำเมนู ลาบเป็ดดาวนาแม็กนะครับ
มันเป็นตัวเดียวเลยดาวหน้าแม็ก
ของก็ฮะ
เป็นตัวเดียวเลย
ก็ไม่รู้แหละส่งมาจากดาวอังคารด้วยมันมาสองทาง นะวันนี้ก็ ตั้งใจนะครับทำกับข้าวให้น้องกิน
เอาเสีย
เดี๋ยวมาดูกระบวนการทำนะครับ
เอาเสียเลย
ลาบเป็ดดาวนาแม็ก ก็มาเที่ยวหาน้องครับน้องก็ เป็ดนี่ก็ไม่ได้หากินง่ายๆนะครับช่วงนี้ช่วงโควิดออกไปไหนก็ไม่ได้ครับ รัฐบาลสั่งให้อยู่กับบ้านคบหาสมาคมกับใครไม่ได้ติดต่อกับนอกโลกต่างดาวอย่างเดียว เป็ดนี่ก็ขี่ยาน UFO มาครับ
เป็
UFO
ดจักตัว
ฮะ
เป็ดจักตัว
ขาเดียวครับ
หาเดียว
ครับเพราะว่าวับมาได้ครึ่งเดียวไงเป็นขี่ทานเป็นแมชชีนมาพร้อมกับไอ้ยานอวกาศ ได้มาครึ่งเดียว
เขียงคือกวนกลางมันขูดขี่เขียงใส่มัน
<laughs> อะ มันเป็นสูตรของทางร้านเขา นี่ทำเสร็จแล้วต้องส่งกลับไปที่ดาวอังคารด้วยนะกับดาวนาแม็กจริงๆเพื่อนจะส่งไป
เอาเลยครับเป็นขั้นตอนลาบเป็ดจากดาวหน้าแม็กของเสือตาบนะครับ
หลังจากที่เราสับเสร็จแล้วถ้าเราไม่พอกินเราก็ขูดขี้เขียงใส่ด้วยครับเพื่อเพิ่มปริมาณนิดหน่อยก็ยังดีครับ
ว่าอยู่ ว่าอยู่เขียงมันยังคือกวนกลางพี่น้องเอ้ยมึงดูขูดขี่เขียงเลย
หลังจากสับเสร็จแล้วตามมาครับตามมาครับ ต่อไปก็เป็นการ ใช้การลวนนะครับ เปิดแก๊สก่อน แก๊สก็ ช่วงนี้โควิดครับออกไปไหนไม่ได้ครับก็พังก็ใช้กันตามสภาพครับดูเอาแล้วกันนะครับ ไปไหนก็ไม่ได้อีก3 วันก็จะเริ่มปิ้งหินกินแล้ว
โอ้แต่เหลียวแรงย้อนบ่เนาะเดี๋ยวมึงส่งเลย
ดูเอาครับสภาพ เตาแก๊สลูกบิดก็ไม่มีแล้ว กระทะหูก็ยังหาย
มันตะคือบ่ล่ะนี่ครูว่า
ก็เดี๋ยวลองดูเราก็ลวนก่อนนะ ลวนให้มัน หอมๆครับพอ เดี๋ยวเราลวนได้ที่แล้วเราก็นำไปปรุง เดี๋ยวผมจะบอกว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างส่วนผสมในโลกนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะ
แม่นอยู่มันใหม่หรอครูว่านั่น
ฮะ
มันใหม่หรอ
ไม่มันต้องแห้งเลยถ้าไม่แห้งมันจะมีกลิ่นของพวกสาบไอ้พวกสะเก็ดดาวไง ทำไปเรื่อยๆนะแล้วก็ทำส่งไปให้เพื่อนที่ดาวอังคารด้วย
โอ้บ่เลยแบบบ่แม่นเสียบกระทะเหล็กนะเสียบกระทะสวดนะ
นี่กระทะนี่เขย่าจนหูขาดไปแล้วคิดดูแล้วกัน บางทีทำเสร็จโยนขึ้นดาวอังคารเลยนะ โอเค หลังจากที่เรา รวนเสร็จแล้วก็ ใส่เครื่องปรุงเดี๋ยวจะรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับเครื่องปรุงของเราเราทำนี่ มาตรการโควิดล้างแอลกอฮอล์ก่อน ไม่ได้นะเอามาเอาผักมาพี่เร็วเอาผักมา มาตรการโควิดรัฐบาลเขาห้ามอยู่ใกล้กันทำอะไรต้องถูกต้อง
โอ้ มาเป็นผู้ช่วยเสียบเลย
ก็ เครื่องปรุงครับแล้วก็ใส่อันนี้เป็น หอมนะครับ หอมหัวแดงแล้วก็เป็น ต้นหอมผักชีแล้วก็มีต้นเขาเรียกใบอะไรนะ
ปากกะแยะ
ฮะ
ปากกะแยะ
อะไรวะผักกระแยะอันนี้มันไอ้นี่เขาเรียกว่าใบสะระแหน่ เสร็จแล้วเราก็คนคนมา เอา ข้าวคั่วไหมพี่ ข้าวคั่วภาษาอีสานว่าไงนะ
เอาหัว
มันก็เหมือนกันนี่หว่านะใส่ข้าวคั่วไปเราไม่ต้องใส่มากถ้าร้อนๆอยู่เราก็ไม่ต้องใส่ครับเพราะว่าเดี๋ยวข้าวมันจะสุก ต่อไปใส่พอประมาณครับแล้วก็ใส่ นะครับต่อไปก็เป็นพริกป่นเอาพริกป่นหน่อยเอาไม่ได้ใส่นี่ก่อนก็ได้
เอาพริกบนหัวอยู่
อันนี้ใส่เป็นผงชูรสนะครับ
โอ้คือใส่หลายเลยหัว
ใส่หลายก็อร่อยเยอะนะครับใส่น้อยก็อร่อยน้อย มาเร็ว
เนี่ย
ต่อไปก็เป็นมะอะไรนะปลาแดก
ใส่อยู่ปะเนี่ย
ใส่ได้นี่ปลาร้าบ้านพี่ใส่ไป ใส่ไปพอได้กลิ่นพอ ขอพริกป่นหน่อย ไม่ใช่พริกป่นไงพริกผงอ่ะพริกผงอ่ะ
บ่ทันได้ขัวอยู่
ฮะ พริกผงไง
ไม่ได้ขัว
อ้าวงั้นเดี๋ยวคั่วก่อน นี่เป็นเครื่องปรุงอีกแบบนึงนะเป็นการคั่วพริกครับใส่ ดาวนะแม็กอันนี้เป็นพริกที่ส่งมาจากปิกาโลส่งมาจากเพื่อน เดี๋ยวคั่วพริกก่อน ครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใช้พริกผงครับพริกผงกับข้าวคั่วเป็นของที่ทำใหม่นะต้องใส่
โอ้คือใส่หลายเนี่ยว่าบ่เผ็ดบ่
ไม่เผ็ดเหรอไอตัวนี้
ใส่เบิดเลยบ่เนี่ย
ใส่หมดเลย ใส่เยอะก็อร่อยเยอะ ไม่เผ็ดหรอก นะ
โอ้คือบ่เนาะเนี่ย
คืออร่อย ถ้ามันกลัวเผ็ดก็ใส่ตัวนี้ไปอีก
พอพอพอแล้วพอแล้ว
ฮะโอเคโอเค
โอ้ ว่าแล้วนี่คือหัวล้าน
ใส่ไป แล้วก็ใส่มะนาว ก็ใส่ไป ใส่ไปใส่ไป มะนาวนี่ก็ปลูกอยู่ที่ดาวอังคารนะ ปลูกอยู่ที่ดาวอังคาร
ตัวได้อีกก็คือว่านี่
ปลูกอยู่ที่ดาวอังคารมะนาวเนี่ย
ต่อไป
ลองชิมดู
บ่ใส่น้ำปลาบ่
เอายังไม่ใส่เหรอ 1 2 3 4 5โอเค เสร็จแล้ว เผ็ดแน่นอนนะพี่ดูแล้ว เค็ม
เอ้ย บ่เสียบเดี๋ยวคนเมาผู้ก็ตื่นพี่น้องเลยมัน
ครับ เป็นไงวะ
หนึ่งเขากัน
ถูกต้อง โอเคอันนี้เราก็ตักขึ้นโต๊ะเลยครับตักขึ้นโต๊ะอันนี้ก็กินที่เราที่เหลือส่งไปให้เพื่อนที่พิกาโลที่ดาวแม็ก เมื่อกี้นี้เป็น
ด้วย
ลาบเป็ดดาวแม็กอันนี้ก็เป็นปลาเหมือนกันครับแต่เป็นปลาปิรันย่า เลี้ยงอยู่ที่ดาวอังคารตัวนี้ ส่งมาจากพิกาโลเพื่อนที่อยู่ดาวแม็กเขาส่งมาให้ ลงโต๊ะ2 เมนูครับวันนี้ ครับหลังจากที่เราได้ทำการปรุงอาหารเสร็จแล้วก็มีอาหารที่เราปรุงเองที่เป็นเป็ดส่งมาจากดาวแม็กนะครับเพื่อนส่งมาให้แล้วก็มี ลาบหมกปลาจากดาวอังคารนะครับก็วันนี้เดี๋ยวลองดูเป็นยังไง
เย้
เดี๋ยวโทรหาเพื่อนก่อน ไอ้พิกาโลมันจะกินกับเราไหมได้ส่งให้มัน โหลเพื่อน กินไหมเดี๋ยวส่งมาให้โอเค วางกินได้ เป็นไง
ไม่ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตกินเขานะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
แล้วจะไปไหนเนี่ย
ไอ้กินเขากันเดี๋ยวคลิปหน้ากัน
ครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ ขอปิดเอาไว้แค่นี้ครับ สำหรับ ทีมงานสหายบ้านนอกเราก็ ฝาก กดตามนะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยครับ นะครับฝากช่องเล็กๆไว้กับท่านผู้ชมด้วยสวัสดีครับ